อามครับ อาม อาม
ดูร้อนใจเนาะ
อามอยู่ไหน
กลัวว่าฉันจะไม่ทำตามสัญญาหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันก็ไม่ได้อยากเลี้ยงลูกให้เธอเท่าไหร่นักหรอก จะไม่ขอบคุณฉันหน่อยหรอ เรื่องที่หาทางออกให้เธอไง เพราะตอนนี้ทุกคนต่างก็เชื่อว่า เธอเป็นคนทำให้พี่คล้าวตาย แต่ถ้าเธอลาออก แล้วก็ปฏิเสธทุกอย่างที่เธอจะได้จากพี่คล้าว คนในสังคมก็ยังพอจะเชื่อได้ว่า เธอไม่ได้ฆ่าพี่คล้าวเพราะ
ฉันถามว่าอามอยู่ที่ไหน
ไม่คิดละสิว่าชีวิตของตัวเองต้องมาลงเอยแบบนี้ ตอนแรกเธอก็คงจะดีใจใช่ไหมที่พี่คล้าวเลิกแต่งงานกับเธอ และชีวิตของเธอก็จะได้สุขสบายไปตลอดทั้งชาติ แต่ที่ไหนได้ พี่คล้าวกลับทิ้งลูกเมียให้มาลำบากอยู่ในชาตินี้ แล้วตัวเองหนีไปสุขสบายคนเดียวชาติหน้า ไม่เป็นไรนะ คิดซะว่า ตื่นจากฝันแล้วมาเจอความจริงแล้วกัน
อย่าให้ฉันหมดความอดทนไปมากกว่านี้นะ
ทำไม จะทำอะไรฉันเหรอ
คุณแม่
อาม อาม อามเป็นไงบ้างครับ อามเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ครับ
มีใครทำอะไรอามไหมบอกแม่สิ
ไม่ครับคุณแม่พาอามไปทำงานด้วยได้ไหมครับอามไม่อยากอยู่คนเดียว
ได้ครับ แม่สัญญาแม่จะไม่ทิ้งอามไว้คนเดียวอีกแล้ว เราจะไปด้วยกันตลอดนะอาม